สวัสดีครับผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับวันนี้ผมมายืนอยู่ที่ อำเภอกระบุรีนะครับ จังหวัดระนองนะครับก็ มาส่งมอบรถตัก LW2 LW156 FV นะครับ ลานวอลานปาล์มนะครับ พื้นที่ อำเภอกระบุรีนะครับก็ ขึ้นมาบนโนนเขาเลยครับวันนี้ นะปาล์มสุกแดงมากเลยครับ ของเสียไม้นะครับ เรามีช่างนะครับช่างเนนแล้วก็ ลูกน้องนะครับทีมงานนะครับ ทุกครั้งที่มาส่งมอบรถเราก็จะมีรถเทรลเลอร์มาส่งฟรีนะครับแล้วก็ รถ ของช่างนะครับรถ mobile ที่เข้ามา service นะครับก็มีหนึ่งเลย คนขับรถมาส่งนะครับวันนี้ก็ได้พี่ปิยรัตน์มานะครับ สองก็คือผมฝ่ายขายนะครับ เจน XCMG OCR Thailand นะครับแล้วก็ จะมีช่างแล้วแต่ช่างท่านไหนที่อยู่ใกล้และว่างพื้นที่นะครับก็จะมา ที่นี่ นะครับ อย่าลืมนะครับทีมงานท่านใดสนใจรถตักของ XCMG นะครับโทรมาผมที่เบอร์ 086-4914246 นะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านนะครับก็ เอาเรื่องรถกันบ้างนะครับรถรุ่นนี้ LW156 FV นะครับ เป็นรถ ขนาด 4.95 ตันนะครับถ้าลูกค้าขึ้นไปหรือเสริมมุงกีตัวนี้เสริมมุงกีลูกค้า จ่ายตังค์เพิ่มเสริมมุงกีเป็นพิเศษนะครับก็ ตัวนี้อยู่ประมาณ5ตันแล้วนะครับ พอน้ำหนักมุงกีเพิ่มเข้าไปน่าจะเกิน50กิโลนะครับ ก็ถือว่า5ตันนะครับ ยกได้สูงจากพื้นดินนะครับถึงข้อเหวี่ยงนะครับ ที่ข้อบุ้งกีนะครับอยู่ที่ 3.73 เมตรนะครับ ก็ดูลานปาล์มแล้วน่าจะสบายนะครับ นี่เลยครับ ผลต่างในการตักเยอะมากนะครับ ที่นี่อยู่บนภูเขานะครับ อยู่บริเวณบ้านสองแพรกนะครับ อำเภอกระบุรีจังหวัดระนองนะครับก็ ทีมงานท่านใดนะครับอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็เข้ามาชมได้เลยนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่สุดสายปลายทางเลยนะครับเลยขึ้นไปก็จะเป็นน้ำตกแล้วนะครับก็ ทีมงานท่านใดสนใจจะมาชมรถนะครับ ก็มาชมได้เลยที่นี่นะครับอยู่ใกล้เคียงเป็นพันธมิตรกันนะครับหรือโทรหาผมที่เบอร์ 4914246 นะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทย นะครับ เราไม่ต้องมาเจอกันบ่อยนะครับ นี่เหมือนรายนี้ของเสี่ยไม้นี่คือคุยกับผมผ่านเฟซผ่านไลน์มานานแล้ว นะครับ แต่ยังไม่เคยเจอหน้ากัน บอกตรงๆก็เจอหน้ากันวันนี้วันที่ผมมาส่งมอบนี่แหละครับ นี่เจอครั้งแรก แล้วก็มาบ้านลูกค้าครั้งแรกนะครับ คือหลักการขายของผมปัจจุบันคือหนึ่ง นะครับ เราติดต่อเราคุยกันผ่านเฟซผ่านไลน์นะครับ แล้วก็ ผมจะส่งข้อมูลเป็นคลิป ที่ผมถ่ายตัวนี้หรือคลิปสั้นๆนะครับ คลิปที่เป็น YouTube นะครับ คือส่งให้ลูกค้าแล้วก็ รถที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ถ้าลูกค้าจะสนใจจะไปดูรถที่ใกล้เคียงที่ผมจำหน่ายไปก็ ลูกค้าเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นก็ลูกค้า ถ่ายรูปลานปักหมุด พื้นที่นะครับถ่ายรูปหน้าธุรกิจนะครับ แล้วก็ ขอ statement ผ่าน Booking Banking มา ส่งไลน์มาให้ผมนะครับ ผมจะส่งไปให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายอนุมัติสินเชื่อนะครับ แล้วอนุมัติมาปั๊บ ขอเอกสารใดๆ ผมก็ขอผ่านไลน์นะครับ เราเจอกันจริงๆนะครับ อนุมัติแล้วในวันส่งมอบนะครับ วันส่งมอบก็คือเจอกันส่งมอบเซ็นสัญญานะวันนั้นนะครับ พออนุมัติผ่านก็มัดจำสักให้ผมสักหมื่นหรือ20,000นะครับ หลังจากนั้นก็ส่งมอบรถได้เลยนะครับ ก็ นี่เลยครับฟังเสียงนิดหนึ่ง เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง4สูบนะครับ75แรงม้า นะครับ ก็ถือว่ากำลังแรงพอที่จะ นำมาตักปาล์มวันละพ่วงหรือ2พ่วงได้สบายนะครับ บางลานใช้ถึง3พ่วงนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้สบายนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ทีมงานท่านใดสนใจรถตักของ XCMG หรือผลิตภัณฑ์อื่นใดของ XCMG นะครับโทรมาผมที่เบอร์ 086 491 4246 นะครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมปล่อยแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็มีทีมงานท่านใดสนใจจะเพิ่มรถตัก หรือ สินค้าอื่นใดของ XCMG โทรมาผมที่เบอร์ 086 491 4246 นะครับ เจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทย ขอบคุณครับผม